แต่ก็บอกเคยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรื่องความส่งไลน์จะเขียนบรรยายถึงความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงอยู่แค่นี้ใบ ถ้าเปรี้ยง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 เคยเปลี่ยนสักเดือนแก๊งสาวโสดหมอลำก็เคยเตือนหมอลำอยู่ใส่ผู้เท่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่งปืน ย้อนที่ฝุ่นไงน้อง อ้าวไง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 น้อง หัวจะใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาใหม่แต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาความร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีของใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
และนี่คือทีมสมาง
แต่บางส่วน ถ้าเปิดบ่ใจจะให้จนวันตายเพื่อบ่หลายใจหากใครฮักเป็นฟังบ่ตายที่ดูอยากหาว่าดูอายแต่ลำพาดีและเป็นทางเลย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะด้วยมีกำลังใจกันทั้งเวทีค่ะ
เกือบล่มหรือล่มไปแล้ว
นึกไว้ทุกนาทีถ้าว่าไปได้ดีแล้วคงมาสักวัน เขานั้นคงแน่นอนอยู่นั่นหลักวายอยู่เคียงเคียวยา นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันที่กันไว้ตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนสู้ชีวได้เจอคนเล็บแดงๆ แก้มแดงๆในเมืองหลวง สาวนานอนน้ำตาเลิกสวงคนซื้อชื่อรวงเขาเลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเฉียวทั้งว่าดำตัวเดียวที่ฉันคนเดียวคน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน ว่าดำก็ลืมหลังควาย นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่ตามควาย เขานั้นคงแน่นายมานั่งหลังควายโดดเดียวเดียวยาย นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันจึงจะนึกไว้ต่างควาย
วันนี้มีทั้งหมด สิบเก้า ลำดับนะคะในการประกวดร้อง
โมอยู่ กับพ่อตะพูที่รักมานานนม เนียงสระบองบองสระเนียงอย่างทบสรังกระมอมสระเจ้ารักษาบ้านนามันบอกกำลังเนียงไอ้สักรอ โจพี่น้องยากจนคนไร้ค่า แต่รักจริงรักด้วยใจเสน่หา สรังกนาไม่เข้ารักสาวสาวเอ ขอบคุณครับ
เป็นกายเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่าตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยจี เสียบหูให้ตั้งหลายหนอาเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารัก อกหักมาแทบพังฉันเจอเราอย่ามัวเศร้าทำไม เบื่อหน้าคนหลายใจถ้าเชื่อใยอย่าไปเสียเวลา ถ้ายังไม่หายเลยสะโพก
หางเครื่องรอรับและคอยสับน้ำตา โยกซ้ายโยกขวาเอาเครื่องฟังชาเอาสาดงดา เมื่อถึงตาเต้นกินทำกินก็ต้องกินกันไป ความสดใสรู้ใจเพิ่นแต่จะตั้งมันยายทางเพื่อนคนน้อยยังคอยเมตตา อะไรเป็นสักแดงตา หุยฮาหุยฮา รอบนี้ดูท่าเวทีจะพัง
จะมาขอมัน ปีนี้เลิกที่วันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ โอ้ วันวาย วันใจผู้ชายรูปหล่ออายเพื่อนอายเพชรอายทองแต่กลัวจะรอเกิดเหมือนตายวัว น้องอายเขานะ คุณทำนินทากันทั่ว ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นักหนา จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม แม่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน แบ่งเงินไม่เหลือเก็บแล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สุดสวยกราบพระก่อนนอนตอนราตรีภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย ถ้าเมื่อไรไปดู น้ำพ่อชอบตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะ ส้นสูงนุ่งโซงสูงเดินเข้าแถวสวนลุมแล้วให้หลวง จ้าพี่จ้าพี่ งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ ดวงไม่เล่เกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโบราณน้องจะเทียมได้ไหม ญาติคนสวย เมื่อไรไปดู แล้วพ่อชมดูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโก่งแล้วไปซื้อยกทองเอาให้พี่ด้วยถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย ไปดู ให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย
พร้อมกับดอกไม้นะคะสวยๆกำลังใจจากกองเชียร์ของ
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอ มีเลิกดีวันจันทร์ น้องนับวันตั้งตารอ อกมา วันไหว วันใจผู้ชายรูปหล่อ อายอายบอกกลัวจะรอเออไม่ น้องอายเขานะ คนช้าไม่พากันทั่ว ชาวบ้านว่าไรจะกลัวกลัวใจ พี่นักหนา จะขอ จะรีบขอ จะรอให้ถึงปีหน้า น้องอื่นนั้นได้เป็นราคาแต่ถ้าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
ขอเสียงปรบมือกับพี่ต้องสุขด้วยค่ะ รับกำลังใจด้านหน้านะคะ ดอกไม้สวยๆกับสาวสวยของเราท่านที่ สิบสี่ ค่ะ นี่ โอ้โหกำลังใจล้นเหลือจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไห เอ่ย ทำมียกมือขึ้น นั่งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกทีถ้าจะคิดจริงจัง และขออีกอย่างต้องโตนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย อยากเจอคนจริงใจ หน้ากระดาษคิดถึงคำเคยพ่อแม่เที่ยวบอกไว้ เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐมีฝันเพียงฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านและลงทำแอนมาเขียนเก่งแต่มีอีกหวังว่าหนูยังเขียนว่าเสร็จ เป็นพับเป็นเกรดจึงจะไม่นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกเลยอายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อย่างหนู อยากเป็นแฟนอาย ว่าหัวเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันบอกเก็บมาฝันแล้วพระบอกเลยว่าใช่พอมีสิทธิ์ทองเขียนเรียงทางก็ง่ายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่โอ้ อยากเป็นแฟนอาย บ่หัวเป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันบอกเก็บมาฝันแล้วพระบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความก็ง่ายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิทธิ์หน้ากระดาษเอซี อยู่ใจนี้ไปอยู่ มากลำกลายนิดเดียวพอได้อย่ามากไปนะพี่จ๋า พูดมองฉันเป็นแค่เพียงอาหารตาถึงใจเถิดลาผู้ข้าเป็นน้องบง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอพระแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญนุนส่งจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวงจึงปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำว ก็คงเข้าใจแล้วว่า
หมายถึงว่ารวมคะแนนรวมรวมในช่อง แม่แม่เพราะว่าเดี๋ยวไปถึงเราจะได้ดึงคะแนนได้ไวๆ
เสียงดังแวง เมาเหล้าเมาแป้งแล้วระแวงเมีย ลุกขึ้นมาเลยค่ะ ที่แต่ตัวนั้นมันนิสัยเสียแต่งปากใส่เมียเกียสามลบทีลักเมาสาวปีสลิบดีหายลำ ให้ว่าน้องมีจู คนที่หูที่หัน รักบ้านกันยังอู้กันสองหน้า ใจความมีงานน้องได้แค่ผ้าเอามาที่หน้า หมดทางไปเอา หัวน้องปากเธอเมาเลออุลังแบ่งปากแบ่งกำมือกำแก้วเหล้า ฟังตู้คนเมาฟังบ่าเข้าหูน้อง ปอใจพี่นะ หินปากมันคันระวังสักวันจะโดนลูกซองก็ว่าอายจะลง ใครบ่ลองบ่หู บ่ได้จู้ฟังตาย อยู่เขาก็ใจยังมีเมียหลายเมียแรง ที่ที่แม่นี้ยังถูกเขาเตะเขาเว้นมันกลายใจเล่นเป็นอีวันทอง มีเมียน้อยแล้วเมียจะมีผัว บ่มีเมียรองน้องจะมีผัวเล่น กำยองสายเล่นผัวอย่าเล่นฮือหู ขอให้พี่ๆ มาแล้วเป็นเรื่องทุกที อาศัยว่าความจำดี ร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำนา อยู่ห้องร้องคาราโอเกะแอคท่าทำเท่หน้ากระจกประจำ ละจำขอให้มีดนตรีเปิดมาสู้ตายแข่งอยู่แล้วลูกพี่ เป็นนักร้องยังมีงานเลี้ยงมีโทนเสียงมีหน้าสายตาแมวมอง เวทีต้องสะจนกล้อง บางเพลงร้อง ก็มี อยู่ที่ทำงานแขกมันสนใจ
มาทุกที จบเพลงนี้ขออีกทีนะจ๊ะ งานปีใหม่วันสงกรานต์หรือที่ทำงาน สิ่งที่ฝังใจ จะเลือนหายไม่รักใครง่ายงมความช้ำใจลอยไปกับสายลมคืนคม คงจบกันที่ แต่นี้ เรารักเก่าทิ้งไป
สำหรับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ชื่ออะไรคะใครตอบได้มาเลยประชาชนทั่วไปก็สามารถมาตอบได้นะคะดังๆเลยค่ะดังๆเลย
นางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวรครับ
ถูกต้องเรื่อยๆเลยยังไม่หมดตุ๊กตาของเรายังไม่หมดนะคะยังไม่หมดค่ะ แจกกันไปเลย สดสดร้อนๆตุ๊กตาของเราเลือกได้เลยนะคะมีหลายตัวหลายแบบนะคะยังไม่หมดมาอีกค่ะมาอีกค่ะสลากกาชาดของใครมีมากกว่าสองใบมารับเลยด้านนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจตุ๊กตาน่ารักสอง ได้แก่ทีมสังกัด สังกัด โอ้โหโอ้โห เชิญเลยค่ะยินดีเตเจ้าโอ้สันทรายนี่เปิ้ลได้หลายรางวัลเหมือนกันนะ เชิญค่ะ ที่อื่น ที่อื่นอย่าน้อยหน้านะคะ อำเภออื่นอย่าน้อยหน้านะคะและนี่คือรองชนะเลิศอันดับที่สองกับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเพลงเร็วเกียรติบัตรพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ เอาละ มองกล้องได้เจ้า ขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเพลงเร็วประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานฤดูหนาวบริเวณพื้นที่เหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ได้แก่ทีมสังกัด สังกัดไหน เฮ้ย แม่ แม่แตงค่ะ ยินดีเลยเจ้านั่นหมายความว่านะเจ้าพี่วาสนาแม่ริม ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะเจ้าเรียนเชิญชนะเลิศก่อนขึ้นมาบนเวทีกันก่อนเลยค่ะ เชิญเลยค่ะแม่แตงเจ้ามาแล้วมาแล้ว มาพร้อมกับแดนเซอร์สาวสุดสวยนะจ๊ะช่วงเวลางานฤดูหนาวก่อนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ คอยติดตามด้วยสำหรับทุกๆท่านค่ะ และนี่คือโฉมหน้าทีมผู้ชนะเลิศกับการประกวดแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งเพลงเร็วนั่นเองนะจากอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เกียรติบัตรพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ เกียรติบัตรพร้อมถ้วยรางวัลนะคะ เดี๋ยวอำเภอแม่แตงขยับมาด้านนี้นะคะ เดี๋ยวอำเภอแม่แตงขยับมาด้านนี้สักครู่หนึ่งนะคะ และแน่นอนค่ะสำหรับคุณวาสนาสามเมืองนะคะ เดี๋ยวขอนักฮ้องทุกคนขึ้นมาบนเวทีแต่เจ้าเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปรวมกับท่านคณะกรรมการค่ะ ยินดีเตยเจ้า และขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการที่หนึ่งและรางวัลชนะเลิศในปีนี้เตยนะเจ้าเก็บภาพความประทับใจกันสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนร้องเพลงคาราโอเกะไว้แล้วนะคะ มาเตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีเลยจ้า เดี๋ยวเราจะได้ร้องเพลงคาราโอเกะกันสนุกสนานกันต่อเนื่องนะคะสำหรับพื้นที่ของสภากาชาดไทยในเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ พร้อมกับพี่ๆทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่พี่ๆ